ยินดีต้อนรับสู่ car central และวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึก Isuzu i-Mark Pickup ปี 2026 โฉมใหม่รถกระบะรุ่นที่กำลังสร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่งฟีเจอร์ทันสมัย และระบบวิศวกรรมที่ล้ำสมัยรถกระบะรุ่นปี 2026 ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับรถกระบะขนาดกลางและขนาดเล็กของ Isuzu ด้วยดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่ออปชั่นสมรรถนะที่เหนือชั้น และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ลงตัวกับตลาดปัจจุบัน i-Mark ใหม่นี้มุ่งหวังที่จะดึงดูด ทั้งผู้ซื้อที่มีไลฟ์สไตล์ และผู้ใช้รถระดับกลางที่ต้องการรถกระบะที่น่าเชื่อถือ รองรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการใช้งานหนักได้อย่างมั่นใจความสมดุล ระหว่างการใช้งานจริง และความทันสมัยนี้คือสิ่งที่ทำให้รถกระบะรุ่นปี 2026 โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับปรุงใหม่ อย่างโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่ทรงพลังยิ่งขึ้น กระจังหน้าที่กว้างขึ้น และไฟเลดที่คมชัดยิ่งขึ้น มอบรูปลักษณ์ที่หรูหรา และมั่นใจเส้นสายของตัวถังที่ลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในขณะที่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง ตามแบบฉบับของอีซูซุกระบะท้ายได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุที่แข็งแรง ยิ่งขึ้นมอบความทนทานต่อการบรรทุกที่ดีขึ้น และการป้องกันสนิมที่ดีขึ้น ซุ้มล้อที่บานออกเล็กน้อยทำให้ไอมาร์คมีท่าทางที่มั่นคง บ่งบอกถึงสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดได้ทันที โดยรวมแล้วไอมาร์ครุ่นปี 2026 ยังคงมีรูปลักษณ์ที่หรูหรา แต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์การทำงานหนักตามที่ลูกค้าอีซูซุคาดหวัง ภายในห้องโดยสารคาดว่าไอมาร์คใหม่ จะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล และเบนซิน ที่ได้รับการปรับปรุง โดยเน้นที่การส่งแรงบิดสมรรถนะที่นุ่มนวลขึ้น และการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น เครื่องยนต์ดีเซล ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่นี้ให้กำลังลากจูงที่สูงขึ้นในรอบต่ำ ทำให้การลากจูงง่ายขึ้นและมอบความมั่นใจให้กับรถกระบะแม้บรรทุกเต็มพิกัดระบบเกียร์อัตโนมัติได้รับการปรับปรุงเพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น และประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ในขณะที่ผู้ที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดาจะยังคงสัมผัสได้ถึงสัมผัสที่หนักแน่น และแข็งแกร่ง ตามแบบฉบับของเกียร์อีซูซุการปรับแต่งช่วงล่าง ยังได้รับการปรับปรุง เพื่อให้การขับขี่บนทางหลวงสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยไม่สูญเสียเสถียรภาพบนถนนขรุขระช่วยให้ผู้ขับขี่เพลิดเพลินกับการเดินทางไกลการขับขี่ในเมือง และการขับขี่ในชนบทได้อย่างสะดวกสบายเท ยินดีต้อนรับสู่ car central และวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึก Isuzu iMark Pickup ปี 2026 โฉมใหม่รถกระบะรุ่นที่กำลังสร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่งฟีเจอร์ทันสมัย และระบบวิศวกรรมที่ล้ำสมัยรถกระบะรุ่นปี 2026 ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับรถกระบะขนาดกลางและขนาดเล็กของ Isuzu ด้วยดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่ออปชั่นสมรรถนะที่เหนือชั้น และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ลงตัวกับตลาดปัจจุบันไอมาร์คใหม่นี้มุ่งหวังที่จะดึงดูด ทั้งผู้ซื้อที่มีไลฟ์สไตล์ และผู้ใช้รถระดับกลางที่ต้องการรถกระบะที่น่าเชื่อถือ รองรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการใช้งานหนักได้อย่างมั่นใจความสมดุล ระหว่างการใช้งานจริง และความทันสมัยนี้คือสิ่งที่ทำให้รถกระบะรุ่นปี 2026 โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับปรุงใหม่ อย่างโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าที่ทรงพลังยิ่งขึ้น กระจังหน้าที่กว้างขึ้น และไฟเลดที่คมชัดยิ่งขึ้น มอบรูปลักษณ์ที่หรูหรา และมั่นใจเส้นสายของตัวถังที่ลู่ลงมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในขณะที่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของอีซูซุกระบะท้ายได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุที่แข็งแรง ยิ่งขึ้นมอบความทนทานต่อการบรรทุกที่ดีขึ้น และการป้องกันสนิมที่ดีขึ้น ซุ้มล้อที่บานออกเล็กน้อย